โอเคทุกคนหลังจากที่ผมตื่นมาก็ ทำอาหารเช้ากินเองนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ เฟรนช์ฟราย มันอร่อยมากนะทุกคน เป็นอาหารเช้าที่ ก่อนผมจะไปทำงานนะครับ ก็เลยทำไว้ นานๆทีจะซื้อเฟรนช์ฟรายมากินนะครับทุกคน เอามาทอดกินเองเพราะว่า ถ้าซื้อกินเองช่วงนี้มันไม่ค่อยมีใครขายนะครับเฟรนช์ฟรายก็จะมีที่ ตามแมคโดนัลล์พวกนี้จะขายอยู่ครับ KFC อย่างเงี้ย ถ้ามีลูกชิ้นถ้ามีแค่ไส้กรอกนะ ไส้กรอกแล้วก็เป็นแฮมเนี่ย อร่อยเลยยิ่งอร่อยมากเลย มันสุดยอดนะทุกคน พิเศษไหม มันพิเศษมากในการ ตื่นเช้ามาเรามากินอาหารเช้า อาหารแบบนี้ ถาม ว่าผมกินอาหารนี้ตลอดไหมผมไม่ได้กินตลอดนะครับ นานๆทีจะกินนะครับ มันร้อนนะครับ ไม่ไหวร้อน ขนาดเราไม่ ได้ใส่ซอสนะครับ มันยังอร่อยนะทุกคน อร่อยมาก ตอบโจทย์นะครับทุกคนถือว่าอร่อย อาหารเช้าก่อนไปทำงานนะ เมื่อวานตื่นมาก็ เมื่อวานเลิกงานก็กะว่าจะไปกะว่าจะมาทำกินนะครับ แต่ก็ไม่เอาเลยครับมันดึกเกิน เลิกงานก็ดึกแล้วครับ 3 ทุ่ม ก็เลยหาอะไรกินง่ายๆเดี๋ยวครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับทุกคนที่เชียงใหม่ มีที่เที่ยวเยอะนะครับที่เชียงใหม่ แล้วก็มีตลาดนัด ตลาดนั้นด้วยเยอะมากแต่ที่จะไม่เหมือนกันครับตลาดนัด ของน่ากินเยอะ อาจจะดูรกหน่อยครับทุกคนห้อง อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ผมแนะนำแหล่งท่องเที่ยว ที่เชียงใหม่เยอะมาก ประตูท่าแพ สำคัญเนี่ยคือ ต้องหมายถึงครับประตูท่าแพคือเชียงใหม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ สวยมาก แล้วก็เป็นบรรยากาศที่มีความ โบราณนะครับทุกคน แล้วก็จะมี การละเล่นมีตลาดนัดมีของขายต่างๆนะครับ อย่าลืมกันมาเที่ยวนะครับ เยอะมาก จริงๆเที่ยวเยอะนะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ก็รู้สึกว่าอบอุ่นครับ แล้วมีความสุขมาก มันบอกไม่ถูกนะ ต้องมากันเองมาเที่ยวธรรมชาติ ที่นี่เที่ยวธรรมชาติเยอะมาก ไม่ว่า ที่ไหนก็ตาม ของภาคเหนือ หรือที่ไหนๆก็ที่ใกล้ๆก็ได้ ที่แถวบ้านก็ได้ทางอีสานใต้เหนือกลาง เนี้ยออกตกได้หมดเลยครับ เที่ยวตรงไหนเที่ยวได้หมดครับ ขอให้คุณ รักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเค อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บายเดี๋ยวผมจะขอกินเสร็จแล้วผมก็จะไปทำงานต่อนะครับ อาบน้ำทำงานต่อ